อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ต่อกันเลย ตอนที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โรคติดต่อ หานเซินไม่รู้ว่าตัวเองติดอาการประหลาดที่น่าขนลุกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จนกระทั่งคุณหญิงมิลเลอร์บอกเขา หานเซินไม่รู้สึกตัวถึงพลังที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกายและส่งผลต่อดวงตาของเขา คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วินจ้องมองหานเซินด้วยความประหลาดใจ หานเซินไม่เคยไปที่เส้นทางหิน และเขาก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นนั้นด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้มันปฏิเสธไม่ได้ว่าดวงตาแต่ละดวงของเขามีสองรูม่านตาสีแดงจริงๆ นั่นหมายความว่าอาการประหลาดนี้เป็นโรคติดต่อ ถ้ามันเป็นโรคติดต่อจริงๆ นั่นก็หมายความว่าทุกคนในค่ายนั้นจบสิ้นแล้ว <coughs> แม้แต่กำลังเสริมที่กำลังเดินทางมาก็ต้องเสี่ยงไปด้วย หานเซินตอบสนองในทันทีเขาหันกลับไปและวิ่งออกไปข้างนอก หลังจากนั้นเขาก็คว้าตัวยามเฝ้าประตูที่อยู่ด้านนอกและมองลึกไปในดวงตาของชายคนนั้น ยามเฝ้าประตูนั้นกำลังสลัดหานเซินออกไป แต่คุณหญิงมิลเลอร์และนายวินมาหยุดเขาเอาไว้ รูม่านตาของพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง หานเซินมองไปในดวงตาของยามคนอื่นอีกหลายๆคน แต่ดวงตาของพวกเขาเป็นปกติ วินาทีต่อมาหานเซินก็นำโทรศัพท์ของเขาออกมาและโทรไปหาฟอเรนลีฟ เมื่อฟอเรนลีฟรับสาย เธอก็ตอบรับแค่ voice call ดังนั้นมันจึงไม่มีภาพ ฟอเรนลีฟ เป่าเอ๋ออยู่ใกล้ๆไหม หานเซินถาม อยู่ ฟอเรนลีฟตอบ เปิดวิดีโอคอล หานเซินพูด มีเรื่องอะไร ฟอเรนลีฟถามโดยที่ไม่เปิดวิดีโอคอล แค่ทำตามที่เขาสั่งก็พอ คุณหญิงมิลเลอร์พูด ทราบแล้ว ฟอเรนลีฟตอบ เธอเปิดวิดีโอคอลและภาพของเธอก็ปรากฏบนหน้าจอของหานเซิน ผมของฟอเรนลีฟนั้นยุ่งเหยิง และชุดของเธอก็ถูกปลดกระดุม หานเซินไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่กับเป่าเอ๋อ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ หานเซินจ้องไปในดวงตาของเธอ และสังเกตเห็นว่าพวกมันปกติดี นั่นทำให้หานเซินรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย พ่อ เป่าเอ๋อกำลังนั่งอยู่บนโซฟาขณะที่ถือลูกเต๋าอยู่ในมือ เสียงของเธอฟังดูอ่อนหวานขณะที่เธอเรียกหาหานเซิน ดวงตาของเป่าเอ๋อยังดูปกติดี นั่นทำให้เขารู้สึกโล่งใจยิ่งกว่าเดิม เป่าเอ๋อ หนูอยู่ในห้องและเล่นกับพี่ฟอเรนลีฟไปนะ อย่าออกไปข้างนอก และรอพ่ออยู่ที่นั่นเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เป่าเอ๋อพยักหน้า หานเซินหันความสนใจกลับมาที่ฟอเรนลีฟ ฟอเรนลีฟ เธอปิดประตูให้สนิทและอย่าออกไปข้างนอกเป็นอันเด็ดขาด และอย่าให้ใครคนอื่นนอกจากข้าเข้าไปได้เช่นกัน ฟอเรนลีฟไม่ตอบ เธอมองไปที่คุณหญิงมิลเลอร์ที่ยืนอยู่ถัดไปจากหานเซิน ทำตามที่เขาบอก คุณหญิงมิลเลอร์พูด ทราบแล้ว ฟอเรนลีฟพยักหน้า หานเซินวางสายและหันมาพูดกับคุณหญิงมิลเลอร์ พวกเราควรหาใครสักคนที่ดวงตายังเป็นปกติมาทำการทดสอบ คุณหญิงมิลเลอร์หันไปมองไนท์วินและไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ปรากฏตัวในห้องทำงานอีกครั้งพร้อมกับคนสองคน หานเซินใช้ทำการทดลองหนึ่งในพวกเขาคือหนิงเยี่ยและอีกคนคือผู้ชายที่เขาจับคู่ด้วย เนื่องจากหนิงเยี่ยอยู่ไกลจากโกดังมากที่สุดเขาและคู่ของเขาจึงเป็นบุคคลแรกที่ไนท์วินหาตัวเจอ รออยู่ข้างนอก หานเซินผลักหนิงเยี่ยออกไปจากห้องทำงานของคุณหญิงมิลเลอร์และปิดประตู เขาพาตัวคนงานอีกคนมาหน้าคอมพิวเตอร์และเริ่มเล่นวิดีโออีกครั้ง เขาพาตัวคนงานอีกคนมาหน้าคอมพิวเตอร์และเริ่มเล่นวิดีโออีกครั้ง เขาทำให้แน่ใจว่าคนงานคนนั้นดูตั้งแต่ต้นจนจบ หานเซิน คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วินจ้องไปในดวงตาของคนงานคนนั้น หลังจากที่คนงานเห็นรูปปั้นที่มีดวงตาและแขนนับพัน รูม่านตาของคนงานก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่กี่วินาทีต่อมา สีก็เริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีแดงบริสุทธิ์ หลังจากนั้นรูม่านตาก็เริ่มแยกออก และไม่กี่นาที ดวงตาของคนงานคนนั้นก็เป็นเหมือนกับของหานเซิน หานเซินไม่จำเป็นต้องพูดอะไร พวกเขาทั้งหมดเข้าใจความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงแค่มองดูวิดีโอบันทึกภาพของรูปปั้นนั้นเอาไว้ก็ทำให้พวกเขาได้รับคำสาปนี้ หานเซินเปิดประตูและให้หนิงเยี่ยเข้ามาในห้อง ดวงตาของเขายังคงปกติดี ไม่ว่าคนคนนั้นจะเห็นรูปปั้นในรูปแบบไหน เขาก็จะได้รับผลจากพลังของมัน หานเซินขมวดคิ้ว เขาลองใช้พลังหลายๆอย่างเพื่อหาสิ่งที่ผิดปกติในดวงตาของตัวเอง และ หาความจริงว่าทำไมพวกมันถึงเกิดความเปลี่ยนแปลง แต่เท่าที่หานเซินสัมผัสได้ดวงตาของเขานั้นดูปกติดี พวกมันดูจะไม่ได้ตกอยู่ในอิทธิพลของพลังประหลาดอะไร แม้แต่ศาสตร์ตงเสียนก็ไม่สามารถระบุถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเขาได้ มันเหมือนกับว่าดวงตาของเขายังคงปกติดี แต่หานเซินสัมผัสได้ถึงความยากที่คุณหญิงมิลเลอร์พูดถึงจู่ๆเขาก็รู้สึกอยากจะไปที่ทุ่งหิน เหมือนกับนักสูบที่ไม่ได้สูบบุหรี่ทั้งวันจึงอยากจะออกไปเพื่อซื้อบุหรี่มาสักซองหนึ่ง โชคดีที่หานเซินมีจิตใจที่เข้มแข็ง เขาทนต่อแรงกระตุ้นนั้นได้ ถ้าจิตใจของเขาอ่อนแอแล้วก็เขาคงจะวิ่งไปที่ทุ่งหินเรียบร้อยแล้ว คนงานคนนั้นกรีดร้องออกมา ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง และเขาก็เริ่มจะหายใจพะงาบพะงาบ หลังจากนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไป ไนท์วินจับตัวของเขาเอาไว้และกดเขาลงกับพื้น หลังจากนั้นไนท์วินก็ใช้โซ่สสารล็อกเขาเอาไว้กับที่ คนงานคนนั้นพยายามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งร่างกายของเขาชักกระตุกราวกับเป็นคนติดยา น้ำตาและน้ำมูกไหลลงบนพื้น พวกเราควรจะทำยังไงดี หานเซินถามขณะที่มองไปที่คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วิน สถานการณ์นั้นดูเลวร้ายอย่างมาก และนี่ไม่ใช่บางสิ่งที่พวกเขาจะหนีไปได้ การบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ พวกเขาจะต้องรีบคิดหาหนทางออกไปให้เร็วที่สุด บางทีคำตอบของพวกเราอาจจะอยู่เหนือประตูหินนั้นก็ได้ พวกเราต้องไปที่นั่นเพื่อหาหนทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ไนท์วินพูด พวกท่านลองพยายามทำลายรูปปั้นนั้นหรือยัง หานเซินถาม ข้าได้ลองพยายามทำลายมันดูแล้ว แต่ข้าทำไม่สำเร็จ รูปปั้นนั้นแข็งแรงกว่าหินอื่นบนดาวดวงนี้ ไนท์วินพูด ถ้าอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าประตูหินจะเป็นหนทางเดียว แรงกระตุ้นนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และถึงพวกเราจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง พวกเราก็ทนไปตลอดไม่ได้ พวกเราจะรอจนกระทั่งกำลังเสริมจะมาถึงที่นี่ไม่ได้ พวกเราควรจะรีบไปที่ประตูนั้นขณะที่พวกเรายังควบคุมตัวเองได้อยู่ เมื่อคุณหญิงมิลเลอร์ทำการตัดสินใจได้แล้ว เธอก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ข้าเห็นด้วย หานเซินพยักหน้า เขาต้องการจะไปดูรูปปั้นนั้นด้วยเช่นกัน มันไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าเชื้อนี้จะแพร่จากคนสู่คน แต่ถึงอย่างนั้นใครจะรู้ว่าเชื้อนี้จะติดต่อทางไหนได้บ้าง ถ้าเป่าเอ๋อและหนิงเยี่ยมาติดเชื้อนี้ด้วยอีกคน นั่นจะเป็นอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม แถมตอนนี้หนิงเยี่ยก็ติดเชื้อบางสิ่งเข้าไปเรียบร้อยแล้ว มันยากขึ้นเรื่อยๆที่จะบอกว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ลักษณะนิสัยของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ หนิงเยี่ยที่หานเซินเคยรู้จักนั้นไม่มีอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อคุณหญิงมิลเลอร์ตัดสินใจได้ เธอก็เริ่มออกเดินทางในทันที หานเซิน ไนท์วินและคนงานระดับดยุคคนนั้นตามเธอไปที่ทุ่งหินด้วยเช่นกัน เรดคลาวถูกลดระดับลงสู่ระดับราชัน ดังนั้นพวกเขาจึงทิ้งเธอเอาไว้ที่ค่าย แถมเธอก็ยังไม่ได้เห็นรูปปั้น ดังนั้นดวงตาของเธอยังคงปกติดี แทนที่จะให้เธอมาเสี่ยงคุณหญิงมิลเลอร์นั้นสั่งให้เธอคอยดูแลค่ายเอาไว้ ตอนที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดูก๊อต เส้นทางหินเป็นเหมือนกับที่พวกเขาเห็นในวิดีโอ พวกหานเซินเดินทางมาถึงตำแหน่งที่รูปปั้นนั้นอยู่ได้อย่างไม่มีปัญหา แต่หานเซินรู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้รูปปั้นมากเท่าไหร่ แรงกระตุ้นประหลาดก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อหานเซินมองไปที่รูปปั้นที่น่าขนลุกนั้น ความรู้สึกก็รุนแรงมากพอที่จะทำให้เขาตัวสั่น ตอนนี้ดวงตานับไม่ถ้วนดูเหมือนกำลังจะมองมาที่เขา หานเซินรู้สึกราวกับว่ามีผีกำลังจ้องมองเขาอยู่ ความรู้สึกนั้นรุนแรงยิ่งกว่าในตอนที่เขาเห็นอยู่ในวิดีโอมาก มันเหมือนกับว่ามีสายธารที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังออกมาจากมือเหล่านั้น เพื่อกลืนกินเขา หานเซินเปิดใช้งานวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง เพื่อหวังว่าจะหาความลับของรูปปั้น ดวงตาของหานเซินเริ่มแยกออกเป็นสี่แฉกของกลีบดอกไม้ หานเซินหายใจเข้าลึกๆ และหันสายตาไป ที่รูปปั้น ในจังหวะนั้นหานเซินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังมองปีศาจที่ออกมาจากขุมนรกก่อนที่เขาจะได้มองชัดๆ ความเจ็บปวดก็แทรกเข้ามาในดวงตาข้างขวาของเขา เขารีบยกมือขึ้นมาปิดดวงตาของตัวเองเอาไว้ สีหน้าของหานเซินเปลี่ยนไปในทันที เขารีบหันสายตาไปที่อื่นและไม่กล้าหันกลับไปมองรูปปั้นอีก เจ้าเป็นอะไร คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วินมองมาที่หานเซิน ข้าใช้วิชาดวงตาเพื่อมองไปที่รูปปั้นนั้น แต่มันเกือบที่จะทำให้ข้าตาบอด หานเซินลดมือที่ใช้ปิดดวงตาลง ดวงตาของเขามีเลือดไหลออกมา โชคดีที่เลือดของหานเซินนั้นตกผลึก ไม่อย่างนั้นเขาก็คงสูญเสียเลือดจำนวนมากและอาจจะตายได้ อย่าได้ใช้วิชาดวงตาของเจ้าเพื่อตรวจดูมันอีก ถ้าข้าคาดเดาไม่ผิด แล้วก็รูปปั้นนี้เกี่ยวข้องกับเทพแห่งดวงตา พลังของมันเชื่อมต่อกับดวงตา กับการมองเห็น ถ้าเจ้าใช้วิชาดวงตาเพื่อมองดูมัน นั่นก็เหมือนกับการลนหาที่ตาย นายวินพูด หานเซินพยักหน้า เดินตามคุณหญิงมิลเลอร์ไป หลังจากที่พวกเขาเดินผ่านรูปปั้นไปแล้ว พวกเขาก็พบถ้ำหินที่เปื้อนไปด้วยเลือด มันดูเหมือนกับในวิดีโอ ยิ่ง ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ เลือดและซากศพก็ปรากฏให้เห็นมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดแล้วพวกเขาก็พบกับประตูที่ปลายสุดของถ้ำ ดยุคที่ถูกล่ามด้วยโซ่สสารเริ่มกรีดร้องออกมาอีกครั้ง เขาพยายามจะวิ่งเข้าไปหาประตูหิน ถ้าไนท์วินไม่ได้คอยดึงดยุคคนนั้นเอาไว้ เขาคงจะเอาหัวของเขา เขาคงจะเอาหัวของตัวเองฟาดกับประตูไปแล้ว ประตูหินปิดสนิท และพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่เหนือประตูนี้ หานเซินไม่กล้าใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงอีก ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่มองดูด้วยดวงตาของตัวเอง ความเร่งเร้าที่จะไปเปิดประตูหินนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่โชคดีที่พวกเขาทั้งสามคนมีจิตใจที่แข็งแกร่ง พวกเขาไม่ได้สูญเสียการควบคุมตัวเองเหมือนอย่างคนงานระดับดยุคคนนั้น แต่ยิ่งเวลาผ่านไปความเร่งเร้าก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะทนอีกไม่ไหว ประตูหินไม่มีตัวล็อกหรือด้ามจับ มันปิดสนิทจนเกือบจะไม่มีรอยต่อให้เห็นซะด้วยซ้ำ คนงานมากมายนับไม่ถ้วนพยายามจะเปิดมันแต่ประตูนั้นไม่สะทกสะท้านต่อการโจมตีทางกายภาพของพวกเขาเลย ไนท์วินและคุณหญิงมิลเลอร์แลกเปลี่ยนสายตากัน หลังจากนั้นไนท์วินก็เริ่มรวบรวมพลังของตัวเอง พวกเขาต้องการจะใช้กำลังเพื่อเปิดประตูหิน หานเซินยืนถัดไปจากคุณหญิงมิลเลอร์ ดวงตาข้างขวาของเขายังคงปูดและรู้สึกเจ็บแสบอยู่ ไนท์วินเคลื่อนไหวโซ่สสารของเขาที่กำลังลอยตัวอยู่ พวกมันตอบรับการเรียกของเขาและก่อตัวเป็นดาบสีดำ เมื่อหานเซินมองไปที่ดาบไนท์วินเขาก็พบว่ามันให้ความรู้สึกเดียวกับการมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ว่างเปล่า พลังของมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ ไนท์วินใช้ดาบสีดำในมือฟาดไปยังกลางประตูหิน ความมืดชนเข้ากับผิวของประตูราวกับขอบฟ้าอันมืดมิดที่สัมผัสกับพื้นดิน เขาฟันใส่ประตูซ้ำๆด้วยพละกำลังทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่ความมืดสัมผัสกับประตู ความมืดก็แตกสลายราวกับคลื่นน้ำ ขณะที่ประตูนั้นไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย พลังของไนท์วินสามารถทำลายดวงดาวทั้งดวงได้สบายๆ แต่ประตูนี้กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หินที่อยู่รอบๆพังทลายไปทั้งหมดโดยดาบแห่งความมืดนี้และเผยให้เห็นขอบของประตู แต่ประตูก็ยังคงไม่เปิด แต่ตอนนี้พวกเขามองไปเห็นรอบๆประตูที่อยู่เหนือขอบของมันขึ้นไป ประตูนั้นนำเข้าไปสู่เมืองหอคอย เมื่อหอคอยถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐสีดำ อิฐนั้นดูเหมือนกับหินสีดำที่อยู่ทุกหนทุกแห่งในอุโมงค์ แต่พวกมันแข็งกว่ามากๆ แม้แต่พลังของไนท์วินก็ทำได้แค่ทิ้งรอยขีดข่วนเอาไว้เท่านั้น พลังพลังจากดาบไนท์วินทำลายหินดำรอบประตูออกไปอีก และเผยให้เห็นคำสามคำที่สลักอยู่เหนือบานประตู หานเซินสามารถอ่านสามคำนั้นได้ พวกมันถูกเขียนไว้ด้วยภาษาสามัญของจักรวาลจีโน่ เมืองดูก๊อต เมืองดูก๊อต นี่คือเมืองดูก๊อต ไนท์วินร้องตะโกนแม้แต่คุณหญิงมิลเลอร์ก็ตกตะลึง เมืองดูก๊อตคืออะไร หานเซินถามไนท์วิน เขาไม่เคยได้ยินชื่อของสถานที่นี้มาก่อน ไนท์วินตกตะลึง ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟ ขณะที่มองไปที่คำสามคำเหนือประตู ตำนานบอกไว้ว่า Ancient God มีเมืองที่ทรงพลังในสมัยโบราณกาล ชื่อของเมืองเมืองนั้นก็คือเมืองดูก๊อต เนื่องจากคนของ Ancient God เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่เกิด พวกเขาจึงเพิ่มระดับขึ้นไปมากกว่านั้นไม่ได้ แต่ตำนานเล่าไว้ว่าคนที่มายังเมืองดูก๊อต นั้นจะมีโอกาสที่จะก้าวข้ามระดับเทพเจ้าไปได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเมืองดูก๊อตนั้นมีอยู่จริงๆ และถ้านี่เป็นเมืองดูก๊อตของ Ancient God จริงๆ แล้วก็แบบนั้นมันก็จะอธิบายว่าทำไมมันถึงมีเรื่องแปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นที่นี่ และบางทีมันอาจจะมีโอกาสที่พวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ ไนท์วินมองไปที่ประตูด้วยความตื่นเต้น เขาดูเหมือนจะลืมถึงอันตรายที่ต้องเจอไปซะสนิทเลย แต่หานเซินไม่โทษไนท์วินที่รู้สึกแบบนั้น เพราะแม้แต่ตอนนี้เผ่าเซเครตก็ยังครองอำนาจอยู่ ก็มียอดฝีมือน้อยคนนักที่จะก้าวข้ามระดับเทพเจ้าไปได้ แม้แต่ Ancient God Water God ที่ทรงพลังก็ไม่สามารถเลื่อนระดับขึ้นได้ และเขากลายเป็นฝนเลือดที่ตกลงมาบำรุงโลกแทน สำหรับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าส่วนใหญ่ การเข้าไปในจีโน่ฮอลเพื่อกลายเป็นเทพสปิริตนั้นถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเมืองดูก๊อตมีบางสิ่งที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นระดับเทพเจ้าสปิริตได้จริงๆแล้วก็นั่นก็เป็นอะไรที่เย้ายวนยอดฝีมือระดับเทพเจ้าทุกคน ยอดฝีมือระดับเทพเจ้ายังคงเป็นแค่คน และพวกเขาก็ยังเจ็บป่วยล้มตายได้ พวกเขาไม่ได้เป็นอมตะ แม้แต่ผู้นำของซีเคร็ตก็ยังพยายามจะค้นหากุญแจสู่ความเป็นอมตะเลย มันถือเป็นเรื่องปกติที่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าจะต้องการอะไรแบบนี้ ถ้าเมืองดูก๊อตเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นเทพเจ้าสปิริตจริงๆ แบบนั้น Ancient God ก็ควรจะเป็นที่หนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ทรงอำนาจที่สุด หานเซินพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว คุณหญิงมิลเลอร์มองไปที่คำสามคำและพูดขึ้นมา เมืองดูก๊อตเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น มันไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่านี่คือเมืองในตำนานนั้นจริงๆ และถ้านี่เป็นเมืองดูก๊อตจริงๆ ทำไมมันถึงมาถูกฝังอยู่ในที่แบบนี้ พวกเราควรจะระวังตัวให้ดี
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับหานเซินสองตอนรวดนะครับ ดูเหมือนว่าหานเซินเนี่ยแบบจะกลัวมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่อ่านมาเนี่ยหานเซินกลัวมากที่สุดก็ประมาณตอนนี้แหละ มันกลัวจริงๆครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ